Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter klubben som om hverdag var en lørdag.
สวัสดีครับ FC ครับ วันนี้ T VR ครับไม่ใช่ TZ นะ เป็นล้อขาตั้งคู่ออกครับ จะใส่ท่อใหม่ เอามาดูกันครับล้อออกแล้วครับ VR ของปากีครับ พอดีไปตัดที่ร้านทำท่อฮะต้องขอเตือน FC ไว้ว่า แป๊บนึงนะครับ พอดีช่างเขาใช้เครื่องมือตัดเป็นแก๊สเนาะตัดเสร็จนะครับ ความร้อนขึ้นมาตรงปากคาบูนะครับ ปากคาบูมีพวกไอเบนซินอยู่นะครับ ระวังอันตรายมาก เอาใส่เลยครับ นี่ครับท่อใบนี้ครับ
มันเดนไปคอหมุนจำ
ท่อตัวนี้เป็นของ TZR เนาะ
TZM
เอาเป็นท่อ TZM ครับ เป็นท่อ TZM เอามาใส่ VR150 ตระกูล Yamaha เหมือนกัน
สวย
ถ้าเป็นท่อลอดท้องแบบนี้ ขาตั้งคู่ไปแน่ๆ ต้องเอาออกครับ
นี่ก็ที่โหดหัว ชิดพอดีเลยวะ
ตัวท่อนี้เป็น TZM นะครับ ส่วนคอตรงนี้แปลงใหม่ครับ แล้วก็ใส่ปลายสแตนเลส
เจ้าผีขึ้นมา
ครับ ก็คือท้องเป็นท่อเหล็ก ตัวท่อเป็นเหล็ก ปลายเป็นสแตนเลสครับ เป็นของท่อสูบนี่แหละ แปลงเท่านี้แหละ
ไฟใหม่
ไปตัดออก ไฟเกือบไหม้รถครับ ต้องเตือนต้องระวังกัน เพราะว่ารถเปลือยกองอากาศมันจะมีไอเบนซินนะครับ ซึ่งเบนซินนั้นบอกเลยว่าไวไฟมาก
ไฟไว
เพราะถูกไฟไว ไวไฟครับ <laughs> โอ้ยโหดครับ วันนี้คนทำโหดนะ อุณหภูมิวันนี้กับ40 องศาทำให้คนทำรถอารมณ์โมโหใส่ข้อท่อนะครับ ใส่น็อตนะ ใส่เข้าไปพร้อมๆกันนะครับ อย่าเพิ่งขันแน่นตัวใดตัวหนึ่ง
มึงปะกินไปแล้วไง
นี่เห็นอยู่ไอเห็นอยู่นี่ยังอยู่ในนี่แต่มันหลุดออกมาดิเอาใส่ท่อแล้วครับ เจ้าของรถจะประเดิมสตาร์ทฟังเสียงครับ เฮ้ยเถียงกันแล้วครับเขาเถียงกันดีครับเอาก็คือท่อนี้ใส่ไปก่อนนะครับ ยังไม่ได้อะไรแบบต้องรัดแน่นมากพักเท้ายังเดิมอยู่ พักเท้ายังเดิมอยู่ ยังไม่มีตัวมารัดปลาย คันเร่งค้างครับ
อะไรสีดีอยู่แล้ว
คันเร่งค้างครับตอน กำลังแบบปั้นปั้นปั้นนะ
โหลดป้อมอ่ะ ในต่อไปโหลดเลยอ่ะ
โอเคครับ น่าจะจบการรีวิวเรื่องนี้ครับ Yamaha VR150 ใส่ท่อ TZM มาปลายสูตรครับ
ธรรมดามันโหลดพร้อมอ่ะ
เพียงเท่านี้ครับ เอา เก็บงานนะครับเก็บนิดหน่อยครับ ใส่ตัว
ไปหาซื้อมา
ยึดปลายท่อฮะ
หาซื้อมา
เอาเหล็กรูธรรมดาธรรมดาแหละมาใส่ฮะ
2 แผ่น
สีแข็งมันที่ถลอกอีก
แล้วตัวเมียเบอร์10อยู่เลยนะ
รูด
แก้วครับ
ที่ร้านยิงไหมไปยิง
เราจะใส่ตัวยึดปลายท่อฮะ ตอนนี้เราต้องแปลงแล้วล่ะ คิดว่าจะจบแต่ไม่จบอ่ะ
ยิงหาอย่างนี้ โอ้ แต่ใครกูสื่อหนอดมันน้ำหลุดกันเมื่อกี้นี่กูแต่ไม่มา
เออสงสัยสิมีคนได้เล่นตะไบแล้วกูว่า
เห็นที่แล้วร้านเบอร์12
ว่าทำเหี้ยพวกกูตะไบนี่ คิดเอง
ยังหัวก็ไปขนาด
ได้อยู่2 แผ่น
โหดเลย ซับกันกับที่อาร์เลย
โอเค เดี๋ยวเราแปลงนิดหน่อยครับ
ไม่เห็นดอก
เอา คู่หูเขาก็ทำไปว่ากันไปครับ FC
ไอ้วีสองกับวีสามมันต่างกันไง มันน้อยกว่ากันบ่ วีสอง
คนหนึ่งก็กำลังไอ้ ตะไบรูไอ้เหล็กรูให้มัน
พอเจอพี่
ใหญ่ขึ้น คนหนึ่งก็กำลังจะทำพักเท้านะครับ ทำให้มันแน่นใส่ได้ เรียบร้อยแล้วครับ ตัวยึดปลายท่อฮะ เอาแปลงกันซะอย่างนี้แหละ FC ดูไว้เผื่อใครได้ลองทำเอาง่ายๆไว้ก่อนอย่างนี้แหละ เอา สตาร์ทอีกรอบ
มาเลย คอขาดนี่ผู้ใดรับผิดชอบเนี่ย
มึงเหลือมึงเป็นผู้เบิ่น
นี่อยู่คอ
ขนาดหมายังหอนนะ
อ่ะอีกรอบ ครั้งเดียวติดครับ เบาๆ ยาวๆ
ผมผสมของนี้มาเนี่ยผม
<laughs> เจ้าของรถปรบมือแปะแปะ
ไปเกีย มีเงินเปลี่ยนหลีดเด้อบริษัทกับเราหลีดที่หลังบ้านกูมาใส่ก่อนนี่
ทางไหน
โอเคครับน่าจะจบจริงแล้วครับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการชมคลิปครับเสร็จแล้ว
อันไหนว่ามันดีอันไหนวะ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
มันบ่ได้ทุบๆบ่ได้หรอกติ